ท่านสาธุชนมุตบบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบหกสำหรับตอนที่สิบหกนี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่นก็ขอเตือนกันไว้ก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกตอนที่สิบห้าหนีสิมปรีนรกแต่ตอนที่สิบหกนี้หนีทุกข์ขม ทั้งนี้พระอะไรก็เพราะว่าเป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูดแต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บอกลีลาการหนีนรกกันก่อนการหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินนวรคือพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทันไม่สามารถลงโทษได้แล้วก็ท่านผู้น,นั้นจะไม่มีการตกมรรไอ้เกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันต่อไปอีกทุกชาติที่เกิดจะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตามจะวนเวียนแต่เฉพาะเป็นมนุษย์เทวดากับพรหมถ้าต่อไปถ้ามีกำลังเต็มก็ปนิพาน การตัดสังโยชน์สามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆมาย,ยอ่อๆพุดมากก็ฟังยากวิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่งให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอและก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์ คือเกาะสิ่งที่มีกำลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือด้วยความพระธรมรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจหลังจากนั่นก็ทรงสินห้ายบริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจละเอียดดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบเมบริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุข ตายแยกความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับพรมไม่มีความทุกข์ที่มถ้ามีกําลังเต็มอะไรปานิพันธ์เหมือนนั้นก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกันเป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัทสำ <c oughs> หรับวันนี้ก็จะแนะนำคาถามมหาเสน่ห์ ถ้าถามว่าพระมีคาถามาหาสเสน่ยดยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีสเสน่ยดยหรือ <c oughs> ก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสได้มากสเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็สเสน่ห์ก็น้อยลงมา ถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยระรับสิ่งที่ไม่เป็นสเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นสเสน่ห์ขึ้นมาก็มีสเสน่ห์เหมือนกันคําว่าสเสน่ห์แปลว่าความรักความรักซึ่งกันและกันเป็นการเยื่อใ่แห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาผู้คนอื่นให้มารักเราและก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาเ่ามพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันห้าขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายแล้วก็มันก็ตาย เราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงขร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจกอยู่นิดหนึ่งความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้างความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แเราเราจะมีแต่ความสุข ก็คนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะสังสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใดเราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียดผู <c> ้ <oughs> <c oughs> ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่าเขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาที่เสียกันได้นี่เป็นของธรรมดา แต่ถ้าพบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิศยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรักข้าถามหมาสเน่ที่มีอสี่ข้อ4คำหนไม่พูดปด 2. ไม่พูดคำหยาบ 3. ไม่พูดส่อเสียด 4. ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลีแ <c oughs> ปลว,ว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเองคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยภาษาบาลี่ทนีกว่าคาถา <c oughs> แต่พอคนไทยพูดเข้าเลยคือเห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลยเป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่ นี่พระพูดไม่ใช่หมอศยศาสตร์หมอสเสน่เล่ลมพูดพระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถานในที่นี้จึงถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูดอาตมาจำถ้อยคำของท่านสุนทรพูดไว้ได้ตอนหนึ่งเ่ืนกล่าวว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหานั่นหมายความว่าจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปจะได้ยากหิวโหยก็พราะชิวหาคือลิ้นลิ้นเป็นเครื่องเครื่องลิ้นเป็นเครื่องแต่งเสียงวันนี้ร่างกายไม่ดีมากแต่ขอทำงานตามหน้าที่ก็ปล่อยร่างกายดีก็มาดิพูด ถ้าไม่ได้พูดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจก็ขอพูดทั้งๆทงี่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพียมากเหลือเกินกร่มวความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องการมีเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็ศนี่ ถ้าเขาจับไม่ได้เป็นก็ดีการยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปดมดเท็จได้เมื่อไรเมื่อนั้นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งการกันก็ดีก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรเพวกเราเป็นคนทำลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดปด คนที่จะคบหาสมาคมด้วยกว็าหายากเพราะว่าเขาพูดอะไรถ้าพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปวดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาลองซ้อมหนูแล้ว ความจริงข้อนี้ก็เป็นทั้งศีลทั้งธรรมนะศีลไม่แค่พูดปดกรหนดสิบก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลข้อนี้ก็รวมทั้งศีลและก็ทั้งกำหนดสิบด้วยสำหรับวาจานี้บรรดาท่านหลายอาตมาเคยถามว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆประว่าหนักใจที่พระมุสาวาท เพราะว่าเขาจำเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจำเป็นอย่างการค้าขายที่บรรดาแทนุทธบริษัทถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จำเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกเดี๋ยวพ่อค้าฟังเลยขาจะเกรียดน้ำหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบความจริงที่ว่าหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า มันดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าสินสี่ข้อพอรักษาได้แล้ว่าข้อมูลสาว่าดีหนักใจแต่ความจริงถ้าาจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเร็วก็ต้องบอกว่าดีขนาดเร็วท่านถามว่าขนาดเร็วทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แต่สลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกก็เป็นของดีแต่ว่าอัตราของมันเป็นของเรววยาไปหน่อยสวยน้อยไปนิดเนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าด,ดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริง <c oughs> ข้อดีหวังว่าบรรดาท่างผู้ธอบริษัท,ทชายหญิงคงไม่หนักใจไม่ตอนหนึ่งเรื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้แล้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ ในท่อตลาดเขาขายสิบบาทแต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาทสองบาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเข้ามาซื้อเขาขอลดไม่เหตตต่อบอกสิบบาทเขาขอลดเก้าบาทเกือบแปดบาทถ้าต่อนั่นหมายความต้องเป็นสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทคงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อมันสูงขึ้นเป็นี้ว่าขอลดลง มาคอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาท้องตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทในสมัยสงครามโลกคนที่สองอาตมาเคยพบมาตอนนั้นยังอยู่บริเวรวงสาวาทจะไปเทศที่นคนปรปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่เภารัต ก็ขึ้นรถยนต์ที่นั่นเขารถดยสาลไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็เข,เข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊กว่าตอนยินจะมาเอาเขาไปิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะเอาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหมเท่าแก่เขบอก็่าไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้วางใจ แต่ว่าพอกลับมาปรากฏของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงขึ้นไปหมดราคาเดิมไม่มีสมมติราคาเดิมเป็นสิบบาทตอนเช้ามองดูแล้วมันสิบบาทแต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายไป็นสิบสามบาทไปของบางอย่างกระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกันถามเขาเวลานั่นค่าเงินมันสูงเข้ายี่สิบบาท ตอนเชา้าเ็าเขียนราคายี่สิบบาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งจะไม่ขอลดละเถ้าแก่จะลําบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแก่เลยบอกว่าท่านไม่ขอรถผมจะลดให้ผมเอา18บปาทแต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าปเพเ่มนั้นราคาขึ้นไป25บาทก็เลยถามว่าท่านเท่าแก่เมื่อเช้านี่มันยีบบาทนะ นี่แท้ตอนเย็น25บาบาทใช้อัลตังไหนมาซื้อเท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างไหนครับผมไม่เก็บไว้ข้างไหนแล้วราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกันแต่ว่าทมรับสตางจริงๆแค่18บาทก็ถามว่าทำไมจำเป็นต้องขึ้นราคากันตามนี้ด้วยเรามันไวเกินไป ข่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนต์ก็แล้วกันให้ขึ้นราคาของไปอย่างและกี่เปอร์เซนต์ต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าแต่เราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดี เขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้หรอกครับถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเขาเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้นมันมีความจําเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเด็กแกก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บบาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ด,ดี แต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาทเกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่โดยความจริงเอาเอาอามามาถึงว้คนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมใจเท่าไรเป็นเรื่องของผม ให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกันแต่ได้มาถึงญาติโยมพุทธบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกินความจริงถ้าบอกค้อนราคาสิบมาค้อราคาสองบาทเราขายสิบบาทก็คอนลดแปดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ยีสาสตางค์ได้ห้าสสตางค์เท่านั้นเอง ถ้าจะลดก็ลดได้เพียงยี่สิบหาตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นมุสาวาดถ้าเป็นไงจริงจะไม่เป็นมุสาวาดก็ต้องตอบเขาเฉยๆว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์หรือยี่สิบหาตางค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไหร่ ก็ตอบเฉยๆบพราว่าของมันหลายชิ้นเดียวกันบอกอยากมันต้องเปิดตำราเท่านี้ก็หมดเรื่องเราไม่เป็นมุสาวาดกลงความว่าคนที่พูดมุสาวาดเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาทั้งพุทธุริษัทชายหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริง แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกันการพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลาอย่าพูดจนกระทั่งเขามีความเสียหายต่อหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนและเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วหรือยัง ถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจเขาบุคคลผู้รับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีจะเพิ่งพูดความจริงรอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบายพูดอ้อมหน้าอ้อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจรึงคนพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูด ตามที่พูดกันบอกว่าวาจาจริงเป็นวาญญาเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มากก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงในบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทชายจญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือวาจาเป็นทิพย ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไว้วางใจในท่านสำหรับกั้นบทสิบเลือกสิงข้อนี้อธิบายกันยาวข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะต่อมปข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้าไม่จำเป็นหยาพูดเลย แต่ความจริงบางกายก็จําเป็นต้องพูดจําเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจําเป็นของเราอย่างคนที่อยู่คนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปลอบชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจามีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตาม คนประเภทนี้พูดจาหยาบตั้งคงครามไม่ได้เสียหายกันเลยท่านี้เพระาะอะไรเพราะเธอมาจากสวรรค์ถ้บาบงบางคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตัางคงคราม อันนี้เฉพาะคนในปกครองของเรามีความจําเป็นต้องใช่เหมาะกับนิสัยแต่สําหรับกับเพื่อนบ้านบรรดาญาโยนทลายา,มาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รัก แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นักบางทีไปพูดเพราะเพราะเข้าเกด่าเลยหาว่าดาจริตนึงคำว่าวาจาหยาบที่ก็ดูเฉพาะบุคคลบางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะ เวลานั้นเวลานี้ปัญหาหนุ่มเคดไม่ได้อยู่แล้วมีแรงมาพูดได้กขบุญตัวเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่งเคยเรียนหนังสือชช้บทถมมาด้วยกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่งพอไปพูดวาจาหวานหวนเข้ากับชักกระชากเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ เมื่อสมัยเป็นเด็กอย่าลืมนะักวนหนสงสอโต๊ะเดียวกันความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสําหรับเรากับท่านเขาว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่อง,งสรรเสริญกันแบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นคารวาสเขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกัน คนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทำเธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแปรพูกค้าหับเร่แต่ความจริงไม่ได้หับติดต่อของที่น่นมาขายที่นีน่ติดต่อที่นีน่ไปขายที่น่นรู้สึกรายได้ดีไรายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั่นค่าของเงินยังยังแพงอยู่ ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตังค์บางวันเสิรได้กําไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบา,บางวันถึงพันย่างไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกาไรรวยมากดีก็ดีว่ารับราชการเธอไปพบเพื่อนคนเพื่อนคน,คนหนึ่งปเป็น,นทีน่บดีเหมือนกันคําว่าเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนอาตมาอีกคนหนึ่งไปถิงก็ยกมือไหว้โคตรรับ ท่านรับผมเขาให้ในอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูอย่างนี้กูไม่ใช่นายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงที่หลังห้ามพูดนะนายได้ก็บอกว่าท่านเป็นอธิบดีเขาแกก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นอธิบดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันทัวไปกินเหล้ากันเลย กรวงความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควรกลวงความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสำหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกันแต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกว่าจาใช้กลวงความว่าใช้วาจานิ่มนวลไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักขบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับคนทั่วไป,น,วป,ะน,วไปนะเป็นคาถามาเสน่เหมือนกัน เวลามเหลือห้านาทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้วลุงตามันจะไม่มจะจบไม่ทันเสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมดมันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนพูดมันขาดใจตายไปเลย <c oughs> <c oughs> เครื่องความต่อไปวาจาสอเสียดเรื่องการยุแยงแต่แข่งแสะบันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราและท่านเรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนเนะีเขามีปัญญาทีแรกแต่เขายังไม่พบหน้าซึ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญา็แล้วกัน เมื่อรับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกระให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้ามาเอิญเขาพบหาสมมาเขาพบเป็นเข้าตตายสวนเข้ามอาะไรวาจาที่เรายุยงตะแคงแสไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้ดับบรรดาญาโยมพธบริษัทชายิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดอำนา ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่ากลายปอาวุธไปก็ได้ก็าอาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำลนสำหรับว่าอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพื่อเจอเหลวไหลคือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าใช้เป็นอังขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจเกิดแก่ผู้รับฟังนิทานใครๆเขาก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้ว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร่เหตุไร้ผลน่บรรดาแรรพุทธศาสตร์นี่กชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่ออะไรพ่อพูดไปเราก็เปินอนเสียวันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าหรือเขาไปพบกันเขาไปพบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้มอน,นั่นออหมอน,นี่มันไม่ไดีพูดส่งเดชไร้ประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมากเท่าไรก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้นที่หลังย่พูดอะไรกับใครเขาเขาก็ไม่อยากจะฟังถ้ามีความทุกข์ ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเพราะเขาไม่เชื่อวาจาของเราที่รบ,บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่ส้นทอนพูดันว่าไว้ว่าความจะชดดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเระ สามไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกราวกันสี่ใช้วาจาจเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่รายการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คนเท่านั้นจะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขถือว่าวาจาเป็นทิพย์อาลบรรดาแทานพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีพูดไปเสียงก็กลัวไปเสียงก็แห้งไป ทนมาถึงเวลา30นาทีพอดีก็ขออําลาแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาทรามพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี